นี่คือบรรยากาศนะผมที่ตรงไหนวะตรงนี้ตรงไหนวะตรงนี้ที่ตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนงงอ่ะใช่ไหนวะ
ตรงไหนเหมือนกัน
ใช่ไหนวะ
ตรงไหนวะ
เออ อันนี้ไหนวะ
เดี๋ยวนะ
เคเข้ามาที่ปานามาแปดแปดแปดปทนตัวเอไอเคเข้ามาที่ปานามาแปดแปดแปดมิติใหม่ของการพนันออนไลน์
ตอนนี้เราอยู่ที่จันทบุรีนะผมโอ้โหดูบรรยากาศครับผม
ไม่ได้ยินเสียงนี่นานละ
ฝนตก ฝนตกไง กับช่อง Lp Lp ไปเลย
ไม่ได้ยินเสียงนี้นานแล้วครับ
เออ
เขากลับมาอีกแล้ว
อ่า พบกับเขาแล้วผมโอ้โห
โอ้
ดูบรรยากาศครับอย่างฟินเลยจ้าโคตรฟินแล้วครับผม หมอกจากไอดินครับผม สู่ขึ้นท้องฟ้า
ขึ้นสู่ท้องฟ้า
เออ ขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่ได้สู่ขึ้นท้องฟ้า วันนี้เรามาพบกันที่หาดแหลมสิงห์นะครับผม จังหวัด จันทบุรี ดูทะเลนะครับผม บรรยากาศ ชายหาด ขึ้นน้ำแรงๆเลยครับผม
สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะจะมาแนะนำ จังหวัดจันทบุรีก็มีดีนะฮะมีดีตรงไหนช่วงเย็นๆอย่างนี้นะฮะผมบอกเลยว่ามาขับรถ ชมเมืองกับบรรยากาศชิลๆริมทะเลได้นะฮะวันนี้อยู่กับผมนะฮะในช่อง Lp ไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมกับ Lp เนี่ยจะพา เพื่อนๆเนี่ยขับรถล่องไปบนถนนเฉลิมบูรพาชลทิศนะฮะในจังหวัดจันทบุรี ข้างๆเนี่ยก็จะมี อ่าทะเล นะครับมันจะเลาะชายหาดไปเรื่อยๆจากนั้นก็จะวิ่งขึ้นเขาไปนะฮะแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูจุดชมวิวจันทบุรีอีกที่หนึ่งนะฮะก็คือจุดชมวิวเจดีย์กลางน้ำนั่นเองเดี๋ยวเราจอดรถแล้วก็ลงไปถ่ายนะฮะถ้าหากว่าตรงนั้นเนี่ยฝนไม่ตกมากนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็มีปล่อยๆนิดๆนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยออกจากเจดีย์กลางน้ำเนี่ยเราจะพาไปจบกันที่จุดชมวิว เนินพญานั่นเองนะฮะโอ้โหเกือบลืม <laughs> เนินพญาก็เป็นจุดชมวิวที่ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ย ไปรวมตัวกันที่นั่นเพราะว่า เย็นๆเนี่ยก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินเนี่ยสวยมากสวยแค่ไหนอะไรยังไงผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะ ผมศึกษามาเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปด้วยกันเลย Let's go เดี๋ยวไปกันเลยครับกับ Lp ไปเรื่อย
ไปเรื่อยนะครับผมไปครับผมไปแล้วครับ
ครับผม
นี่คือบรรยากาศสะพานข้าม ทะเลนะครับผม นี่ครับวิวสวยๆแล้วครับผม
ดูข้างล่างนะฮะวิวสวยมากเลย
นี่ครับคือทะเล
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ภูเขานะฮะตอนนี้เราอยู่ใกล้ชิดกับภูเขามาก มากเลยอ่ะโอ้โหดูภูเขาเซ่ เอาละฮะตอนนี้เราอยู่ใกล้ชิดกับภูเขานะฮะ ชิดมาก ว้าว ถ่ายไว้ถ่ายไว้จะขับขึ้นภูเขาแล้ว
จัดไปครับยาวไปครับกับเส้นทาง สุดโหด การเดินทางเข้าไปในป่า ถ้าคุณเหงาคุณเดินเข้าป่าได้เลยนะ อย่าปล่อยป่าเลย
ที่หนึ่งในระบบหวยออนไลน์และต่อสี่สามสอง ส่งตรงมาจากมาเก๊าถึงไทยและต่อสี่สามสอง ฟังทนแค่เพียงสิบวินาทีเอาต้องแบบทีทีเลยจนไม่มีใครทำได้เริ่มเงินกินกันไปทุกยอดฟรีๆโปรโมชั่นดีมีทั้งหวยทั้งคาสิโนมาให้คุณแทงสบายแทงหวยหนึ่งบาทเราจ่ายเก้าร้อยบาทแนะนำไปรับเก้าเปอร์เซ็นต์แถมศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ทุกยอดปาคุยหุ่นหวยลัดหวยลาวฮานอยยีกีเวียดนามถึงวิกฤตโควิดมาเราก็ไม่ต้องเคลียร์ตามเว็บนี้หนึ่งคือสวรรค์สำหรับเรานั้นเดิมพันเติมเงินเข้าเพียงกระเป๋าเดี๋ยวเราไม่ต้องยกเงินกันพอยิงชุบมาแปะให้โลมีตู้สล็อตยังคาสิโนที่ลอตโต้สี่สามสองเว็บพนันระดับไฮโซ
โลกใบใหญ่ ตะวัน
หวยออนไลน์และต่อสี่สามสอง
โอ
ส่ง้ตรงมาจากมาเก๊า
ว้าวเกมตรงนี้สวยมากเลย เชี่ย ไม่ไหวว่ะขอถ่ายตรงนี้ก่อนว่ะ
พี่โอถ่ายกัน เออไปดิ
ไปต่อไม่ไหวแล้วแม่งสวยมาก
ไปถ่ายก่อน
เชี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย
บรรยากาศตรงนี้สวยเลย
เชี่ยอะไรเนี่ย แต่แม่งสวยจริง
ยังแสบตาครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็โผล่มาแล้วครับผมจากที่มีแต่เมฆปกคลุมครับมีพระอาทิตย์มาแล้วจ้ะ นี่เราอยู่ที่หาด หาดวังคุ้มนะครับผมกลับมาดูพระอาทิตย์ตกก่อน ยามเย็นแล้วผม แสบตามากเลย นี่บรรยากาศฟินๆกับ คลื่นลมทะเล และฟังเสียงเพลง เคล้าไปครับผมโหอย่างฟินแล้วผม ก็ได้อารมณ์เลย นี่ครับพระอาทิตย์ กำลังใกล้จะตกแล้วเดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกที่ ที่ตรงไหนวะ ที่ตรงไหนวะ
เขานางพญา
เออเราไปเจอกันที่พระอาทิตย์ตกที่เขานางพญาครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงนั้นอีกทีนึง
มีแต่แววเดี๋ยวใส่มุกไป ที่ไหนวะ
ไม่รู้มามาแบบมั่วมาแบบว่าไม่ไม่รู้อะไรเลยเฮีย
ที่ไหนวะพี่
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับผม นี่ครับผมคือสถานที่จุดชมวิว เนินนางพญาครับผมเดี๋ยวเราไปดู วิวบรรยากาศข้างในกันเลยครับผมว่าเป็นยังไงครับ ไม่ผ่าไฟแดงเหรอไปได้ไปได้ไม่มีรถ <laughs> ตามเลยครับผม เดินไปเลยจ้า นี่เลยครับผม จุดชมวิวเนินนางพญา เราไปดูข้างในกันว่าบรรยากาศจะสวยงาม ขนาดไหนสมคำล่ำลือกันหรือเปล่า ไปที่โพเดียมแรกกันครับผม บรรยากาศลานถ่ายรูป นี่แหละครับผม ตรงนี้จะเห็นวิวข้างล่างชั้นนะครับผม ต่ำๆก่อน นี่คือบรรยากาศภาพ ทะเลต่ำๆใช่ นี่คือชั้นแรกนะครับผม เข้ามา จะเจอชั้นนี้ก่อน แล้วก็จะมีชั้นที่สองอีกชั้นหนึ่ง เราเดินมาดูข้างบนนะครับว่าบรรยากาศข้างบนเป็นยังไงครับ ไปครับตามแล้วไปเลย ทางเดินก็จะเป็นบันไดขึ้นไปครับผม มีขั้นเป็นขั้นขึ้นไปครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้เรามาตอนฝนตกนะครับผม ท้องฟ้าอาจจะครึ้มๆหน่อย อาจจะไม่สว่างเท่าไหร่ นี่นะครับ มาตอนนี้แล้ว โหครับ เริ่มมืดกันแล้วผม บรรยากาศ แสงไฟก็เริ่มมาละ วิวสวยๆครับจากมุม ข้างบนนะครับเนินนางพญานะครับผม นี่คือเป็น ตรงถนนนะครับผม ก็สวยไปอีกแบบนะครับผม มาครับผม ตอนนี้ก็อยู่ข้างบนแล้วครับผม กับเนิน นางพญานะครับผม นี่คือบรรยากาศข้างบนสุดเลยนะครับผม นี่ครับผม ดูบรรยากาศสวยๆข้างล่าง เป็นยังไงกันบ้าง และนี่ครับผมคือบรรยากาศภาพรวมของ สถานที่จุดชมวิวเนินนางพญานะครับผม อาจจะ ดูครึ้มๆหน่อยเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ฝนตก ฝนตกหนักมากเลยครับผม ตกตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่ผมออกออกมาตั้งแต่แปดโมงนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เนินนางพญาครับผม ตรงนี้ครับผม ตรงเนินนางพญา เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกกันครับผม กับคลื่นทะเล พระอาทิตย์ตกครึ้มๆเลย นี่ครับผมบรรยากาศโดยรอบ โอ้น้ำทะเล อย่างฟินเลยครับผม นี่เลยนี่เลย นี่ครับผมบรรยากาศสวยๆครับผมที่เก็บมาฝากครับกับช่อง Lp ไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยตามภาษา Lp ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามกัน กับ Lp ไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยตามภาษา Lp ครับ